ไม่
นอนไม่หลับ
น้องไม่
ตื่นกลางคืน นั่งขัดสมาธิเลยครับ
โดนของ
เหลืออีกคนยกมือนี่ในนี้ยกมือเลยที่เหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยสบายแปดเก้าคน
เสริมดวงกี่คน
จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันโลกาวินาศกูแล้วเหรอเนี่ย ฮะ เอาวันนี้มันท้ายใหญ่เหรอโอ้
วันเปิดสำนัก
เขาเรียกวันเปิดสำนักใหญ่หรือไม่ใหญ่ ฮะ อ๋อแรมแปดค่ำ มา หลับตาอีหนู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตาเด็ดขาด ยีติปิโสภควายะออกมา มึงจะอยู่กับเขาทำไม เอาจับไปไหน จับเลยโอ้โหโอ้โหว่าแล้วเอาจับจับจับ กูบอกแล้ว จับอีก วัน ไอ้
โอ้ยมันเจ็บพอแล้วมันเจ็บ
เฮ้ย มึงจะอยู่ทำไม
โอ้ยมันเจ็บไม่ไหวแล้ว
ฮะ มึงไป
โอ้ยมันเจ็บ
ออกไป
กูเจ็บกูเจ็บไอ้เหี้ยไอ้กูเจ็บ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
ไอ้สัสกูเจ็บโอ้
โอ้ย โอ้โหหมดแล้ว
ย โอ้ย
เฮ้ยหมดแล้ว
โอ้ย
สักขะทาวุฒัง สักขะ วุฒัง
เหี้ยกูเจ
จ็มไป
บ
ฮะพูดเพราะมากเลย สนอหูเหลือเกิน สวงสวรรค์ชั้นกวีรุจิรัตน์ของพระไทยสาวพระไทยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เพราะเฮ้ย เฮ้ย แหม
โอ้ยแล้วกูเจ็บ
เฮ้ย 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 ซื้อซื้ออาหารเม็ดให้กูแดกวะเนี่ยไอ้ปื้ม ฮะให้ซื้ออาหารเม็ดให้กูกินมา
เออกูเจ็บมากเลยหมอ
เฮ้ยเหี้ย
พอแล้ว ก็เหนื่อยโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยยัง
ไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูเจ็บไอ้สัสแม่มึงไม่ฟังกูอ่ะไอ้เหี้ยกูเจ็บ
น้องพูดเพราะมากเลย กูชอบมากเลยแบบเนี้ย
โอ้ ยเจ็บพอแล้ว
ไปเถอะ พี่ด่าไม่เป็นเลยเหรอ นี่ขนาดมันด่าไม่เป็นนะเนี่ย
พอแล้วเจ็บมากเลยโอ้ย
ตายแล้วก็ดู
เจ็บพอแล้ว
กูเราตกใจ
พอแล้ว
ดีนะหูกูชอบภาษาพวกนี้ด้วยพ่อขุนราม
พอ โอ้ยพอแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บมากโอ้ยอย่าตีเจ็บ ไม่เจ็บมาก
วันนี้กูเจอเหี้ยอะไรทั้งวันเลยวะเนี่ย
เจ็บ เจ็บโอ้เจ็บเหลือเกินโอ้เจ็บ โอ้ย ยอมแล้วยอมแล้ว
อืม
ยอมแล้ว
ดีมาก
ยอม
แม่กูอยากให้มึงยอมอ่ะโอเคครับ ออกไปนะที่รักนะ
อาจารย์
พูดพอไหม จ้าไปนะ ตามทางนะ
อาจารย์อาจารย์เจ็บ
จ้าเจ็บเนาะเจ็บใช่ไหม
เจ็บมาก
ไปนะเอ้ย เฮ้ย เตรียมเตรียมเตรียมไป เฮ้ยเตรียมเตรียมไม่ คอง เอาพลิกไว้พลิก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  น้องเป็นคนเรียบร้อยพูดจาไพเราะ ด่าไม่เป็น เหี้ย
โอ้ยโอ้ยอย่ากูเจ็บมากเลยสัส กูไม่เข้าใจกูเลย
โอ้โห กูยังไม่ทำอะไรเลย
อย่าดิกูเจ็บ
ไม่ ด่าไม่เป็น ผู้ดีเหลือเกิน
โอ้ยเจ็บมาก
เอาเอาลุกไป โอ้โหลุกที่โอ้โห แหมเวลาคนสวยๆนี่ไม่ให้สอนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อืม กู ลูกศิษย์กูแต่ละคน เด็กปั้นเลยเนี่ยดุลโลกแดงกับปราบโลกทอง เอาลูกไว้ดุลเผื่อจะพบรักแบบปราบโลกทองบ้าง เอา แหมเพราะมากเลยคำพูดเจ้า ข้าช่างซึ้งเหลือเกิน มารยาทช่างงามนักงามอย่างไทย ถึงกันนะเปลี่ยนใจทันนะเว้ยคนใส่นะเว้ย
พาผมมาเฉยเนี่ย
ฮะพางมา โอ้ยสัตว์เอ้ยหนักกว่ามึงอีกไอ้ชิบหาย พามา
ทั้งสองเลยโดนทั้งสองเลย
ตัวเองไม่รู้ตัวเลยเหรอ โอ้
เขาขับรถพาผมมาผมขับไม่ไหว
โอ้
ผมดูเพจอาจารย์มานาน ผมเลยสวัสดีปีใหม่อาจารย์
อ๋อ มาวันปีใหม่คือศรัทธาผมไอ้เหี้ยนี่ไม่ศรัทธาอะไรหรอกคนพามาไม่ใช่เป็นคนพามาเฉยไม่รู้ เฮ้ย จะได้จำฝังตรึง อย่างน้อยก็มีบุญโดนตีนกู
เจ็บมาก
ถือว่าไปได้ผี เข้าใจไหม ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุด เข้าใจไหม ไปตามทางของมึงซะนะไอ้เหี้ย เข้าใจไหม เออ หลวงพ่อคองลุกมาคุยกับกูหน่อยสิเขาพูดจาช่างไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน กูอยากดูหน้ากูยังจำหน้าไม่ได้เลยตอนแรก แหมเขาดูมึงเป็นล้านเลยนะรู้ป่ะ ใส่ Apple Watch ด้วยแน่นอนจริงๆ ทำงานอะไรวะเนี่ย น้องทำงานอะไร
เขา เขาทำหลายงานมากไม่รู้ทำงาน
ทำไมจ๊ะ
เขาเดินสายพวกแบบ
มันใส่อะไร
หนูไม่ได้
ฮะ อะไร ฮะ กูยังงงเลยอ่ะ กูลืมไม่ได้เลยแค่ใบกูไม่ได้อ่านดูบงดูใบหาเลยดูดิ
ไปแล้วเก็บไปแล้ว
เอาไปเลย เอาสติมายังสตงสตังขวัญขวนกลับมาซะ รู้ไหมที่ผีมันแดกไปหายไปนี่ฮะ ชีวิตพวกนี้โดนของโดยไม่รู้ตัว อืม
ล่าสุดเขาเปิดโรงเรียนมาตั้งหลายปีแล้วก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊ง
อ๋อไอ้ทำธุรกิจเจ๊งเอาง่ายๆแม่งโดนเพื่อนทางธุรกิจทำใส่
อ่า
อืม ชีวิตชิบหายไวป่วงเจ๊งหมด
เจ๊งอย่างเดียว
ก็โดนของไงคนไม่รู้ไอ้เหี้ย นักธุรกิจ ถ้าไม่ถึงทางอับจนก็ไม่รู้จะมาหาคนอย่างกูทำไม แต่ไม่รู้ด้วยพามาเฉย เอาไปเอาอ่านน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยมาดูนะ เอาใหม่มา แหม อ่ะพี่ชายดูแลเขาหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้ยดุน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 เออแหมแหมเฮียท่าได้ดุน แหมดูแม่ ไอสัตว์ เหมือนกันเป๊ะเลย ดูหัวกูนี่ไอ้เหี้ยเหมือนกันวันนี้
มันช่างพี่กับน้องจริงๆอ่ะ
นี่ดูนันดานันดา วันนี้วันนี้มันเอาโครงไก่ให้กูแดกด้วยเป็นหมาไปแล้วกู
เรื่องอะไรกัน เรื่องอะไรกันยืนหันกันเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ นี่เหี้ยนะ ไหนปรับดูแลดีไหม นี่
วันนี้ป้าทำหน้าที่ดีนะ
แต่ว่าแสดงว่าถูกใจปราบเลยทีเดียวเชียว
ไม่ไม่เนี่ย
ไม่ไม่ด้วยโอ้โห ดน โอ้โหดูสายตา เสน่ห์แรงยังไงปราบ
สำนักนี้อะไรน่ากลัวเหลือเกิน
นี่อุดิตอุดิต
อุดิต
อุดิต
ไม่ไม่อุดิต
นี่ไม่ใช่ไอ้ดิเหี้ยเด็กน้อย
เขาไปเช็ควัดให้อาจารย์ที่หายไป
อ๋อดูวัดอ๋อ
ไปเตรียมวัดให้อาจารย์
เตรียมวัดโอเคโอเค งานงาน กลับบ้านได้แล้วดูวัด เอามาคิวต่อไป กูลืมเลยสัตว์โม้เพลินเหี้ย มานี่เร็ว ใกล้แล้ว เอา
ครับอาจารย์ครับ
นี่นะ
ปวดตามตัว
อาจารย์ลาอาจารย์
โอเคโชคดี
แล้วดีครับ